ท่านสาธุชนทั้งหลาย และพระโยคาวาจรทั้งหลาย วันนี้ก็คงต่อเรื่องบุพกรรมของพระมหาสาวก แต่ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ จะได้รับฟังไม่ติดต่อกันทุกวัน ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีภารกิจมาก สำหรับวันนี้ก็จะต่อวันที่แล้วมาเลย ความในตอนนี้ของพระบาลีมีว่า เมื่อท่านบุตรทั้งสองของพวกกรรมกร ขอโทษ ท่านกล่าวว่าบรรดา พระราชโอรสทั้งสามนั้น พาบริวารพันหนึ่งสมาทานศีลสิบ แล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส อยู่แต่ในพระวิหาร ก็รวมความมาบวชในนั่นเอง ขุนคลังและสมุดบัญชี <coughs> ได้ร่วมกันเบิกเสบียงตามวาระคือแต่ละวันละวัน ในการเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์สมณเณรในพระพุทธศาสนา จากเรือนคลังทั้งหลายของพี่น้องทั้งสามพระองค์ถวายแด่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์และคนทั้งหลาย ท่านกล่าวต่อมาว่าบรรดาบุตรของบรรดาพวกกรรมกร เมื่อเห็นของที่เขาทำถวายพระดีๆเธอก็ร้องไห้ต้องการข้าวยาคูบ้างต้องการอาหารบ้างเป็นต้น บรรดากรรมกรทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อบรรดาพระสงฆ์ยังมาไม่ทันหรือไม่ทันจะมา ก็พยายามเอาวัตถุที่เขาจะถวายพระเอาของที่จะถวายพระ ให้วัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูและพัดนะคืออาหารการบริโภคขนมต้มแกงเป็นต้นแก่บุตรหลาน ในเวลาที่ภิกษุสงฆ์ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เคยมีของอะไรเหลืออีกเลย นี่เป็นอันว่าแกกินทั้งขึ้นและทั้งล่อง ก่อนพระที่จะฉันลูกหลานอยากจะกินก็ให้กินเสียก่อนมันของที่พระเขาฉัน ตอนนี้เวลาที่พระฉันเสร็จ แกก็บอกตามพระบาลีบอกว่าพวกนี้ก็รวบรัดเอาไปหมด เอาไปกินเอาไปใช้เอาไปขายไปแจกเพื่อนก็ตามอัธยาศัย แต่กล่าวว่าในการต่อมาพวกกรรมกรทั้งหลายเหล่านั้น พูดอ้างว่าเราจะนำของนี้ไปให้กับพวกเด็กบ้าง แล้วก็รับไปกินเสียเอง เห็นอาหาร ที่ไม่ชอบเป็นที่ชอบใจ ก็ไม่สามารถจะอดกลั้นได้คืออาหารอะไรที่มันมีรสอร่อยที่ชอบใจนะทนไม่ไหว บรรดาพวกเขามีประมาณ แปดหมื่นสี่พัน คน พวกเขากินอาหารที่ถวายสงฆ์แล้ว หมายความว่าของที่พระฉันเหลือ เขาก็กินหมดไม่ยอมแบ่งให้ใคร ท่านกล่าวต่อไปว่าเวลาแตกกายทำลายขันธ์ก็ไปเกิดเป็นเปรต เห็นไหม นี่จำให้ดีนะครับ การศึกษาเรื่องนี้ถือว่าเป็นการศึกษาที่มีความสำคัญเพราะเป็นบุพกรรม แล้วก็โปรดทราบว่าไม่ใช่เรื่องที่ผมหากุขึ้นมาเอง มีมาตามพระบาลีจะเห็นว่าสำนวนที่พูดในบางคราวบางครั้งก็รู้สึกว่าสำนวนไม่ไพเราะ เพราะนั่นว่ากันตามภาษาพระบาลีก่อน เป็นนั้นว่ากินก่อนพระบ้าง บางทีพระไม่ทันจะฉัน มีของอะไรดีๆก็แอบกีดกันให้ลูกให้หลานกินเองซะบ้าง เวลาพระฉันเสร็จเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างก็บอกว่าพวกฉันจะเอาไปให้ลูกให้หลานกินหมด เมื่อเวลาตายไปแล้วเพราะอาศัยกรรมชั่วที่ละโมบในอาหาร จึงพากันไปเกิดเป็นเปรต ฝ่ายพระราชโอรสทั้งสามพี่น้องพร้อมไปด้วยบุรุษพันหนึ่ง เมื่อตายจากโลกนี้แล้วก็ไปเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกคือเป็นเทวดายังทำเวลาสิ้นไปการนานถึงสิบสองถึงเก้าสิบสองกัป เป็นอันว่าอานิสงส์ที่ท่านบวชเณรแล้วก็ให้ทาน การกุศล เมื่อเลี้ยงพระมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อท่านตายจากโลกนี้ไปแล้วรวมทั้งท่านทั้งสามด้วยแล้วก็บริวารอีกหนึ่งพันที่บวชเณรร่วมกัน ก็ท่องเที่ยวเป็นเทวดาอยู่สิ้นเวลาเก้าสิบสองกัป กัปหนึ่ง มีเวลาท่านเปรียบเทียบว่าคล้ายๆกับมีภูเขาลูกหนึ่งสูงขึ้นหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์มีหินล้วน มีหินแข็งล้วนไม่มีดินผสม และปรากฏว่าถึงร้อยปีมีเทวดาองค์หนึ่งเอาผ้าที่มีเนื้ออ่อนเหมือนสำลีมาปัดครั้งหนึ่ง ร้อยปีปัดครั้งหนึ่งอย่างนี้จนกระทั่งภูเขาหินนั้นหมดไม่มีหินเหลือเหลือแต่ดิน จึงได้เวลาหนึ่งกัปนี่ท่านท่านอุปมาไว้หมายความว่ากำหนดกันแน่นอนไม่ได้ นี่ในหนึ่งที่เปรียบเทียบว่ากับหนึ่งก็มีถังกว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์ มีเมล็ดพันธุ์ใบอากาศใส่จนเต็ม ถึงร้อยปีเทวดาเอาเมล็ดพันธุ์ใบอากาศเม็ดหนึ่งออกมาทิ้ง ทำอย่างนี้ร้อยปีหนึ่งเม็ดร้อยปีหนึ่งเม็ดทิ้งไปจนกระทั่งเมล็ดพันธุ์ประกาศนั้นหมดจึงจะมีอายุประมาณหนึ่งกัปโดยใช้คำว่าประมาณ สำหรับท่านทั้งสามพร้อมบริวารตั้งพัน ก็เป็นเทวดาอยู่ถึงเก้าสิบสองกัป กัปของเราแลดูนานอายุเทวดาท่านมากไม่นานเพราะมีความสุข แต่พระบาลีกล่าวต่อไปท่านกล่าวว่าโอรสทั้งสามพี่น้องนั้นปรารถนา อยากจะเป็นพระอรหันต์ เพราะการทำบุญอย่างนั้นท่านต้องการความเป็นพระอรหันต์ ทำกัลยาณธรรมในการนี้หมายกัลยาณธรรมหมายความทำงาม และในการนั้นด้วยประการอย่างนี้ชฎิลสามพี่น้องนั้นได้รับผลที่ตนปรารถนาแล้วเหมือนกัน เราจะได้เรียกหน้าบุคคลตั้งอัครสาวกก็หาไม่นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงกล่าวกับพระ ว่าที่ที่เธอถือว่าหาว่าฉันตั้งพระโมคคัลลาภาษาริบุตรเห็นกหน้าบุคคลนั้นไม่จริงเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ ฟังเรื่องนี้เราก็คิดไว้ให้ดีนะครับว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ประสบมาแล้วแต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ไม่ทรงคำนึงถึงถ้อยคำของคนเลว คนเลวในใจเลวแล้วปากที่พูดก็พูดด้วยความเลวย่อมไม่มีความหมายสำหรับคนดี คนประเภทนี้ปราศจากความกตัญญูรู้คุณ อย่างพระพวกนี้นะอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าก็ยังจะนินทาพระพุทธเจ้าอีก เป็นอันว่าแต่เห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีนะอยู่ในสำนักของท่านทำไม มาปรารถนาในธรรมะอาศัยบารมีเพื่อประโยชน์อะไร แต่เขาเหล่านั้นในฐานะที่มีจิตเลว จึงไม่ยอมจะคิดถึงเรื่องนี้ ท่านกล่าวต่อไปว่าส่วนสมุบัญชีของพระราชโอรสทั้งสามองค์นั้น ในการนั้นได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร คือมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร สำหรับขุนคลังก็ไม่ได้เป็นวิสาขาอุบาสก เป็นอันว่าท่านทั้งสองนี้ก็ได้เป็นเป็นพระอริยเจ้าด้วยกันทั้งคู่ สำหรับกรรมกรของท่านทั้งสามเหล่านั้นไปเกิดแล้วเป็นเปรต ในเวลานั้นท่องเที่ยวอยู่ปรารถนาในที่สุดแห่งทุกขติ ในกัปนี้ได้เกิดเป็นเปรตในโลกนั่นแลสิ้นสี่พุทธันดร หมายความว่าพระพุทธเจ้าสี่สิ้นมาทั้งสี่พระองค์ในระหว่างเป็นเปรต คือว่าผ่านพระพุทธเจ้าจากพระปทุมุตตระมาแล้วก็มาพระกุกุสันโธพระโคนาคมพระพุทธกัสสป มาถึงพระสมัยพระสมณะโคดมคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากุกุสันทะและกุกุสันโธนี่พุทธันดรที่หนึ่ง ผู้ทรงได้ชนอยู่ได้ถึงสี่หมื่นปี คือพระพุทธเจ้ามีนามว่ากุกุสันโธนะทรงมีอายุถึงสี่หมื่นปี เสด็จอุบัติขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในกัปนี้สำหรับกัปนี้นะท่านอย่าลืมว่ามีพระพุทธเจ้าทรงได้ถึงสิบพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากุกุสันโธทรงอุบัติขึ้นก่อนในโลกนี้ เปรตทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อไปเฝ้าองค์สมเด็จพระชินสีห์แล้ว จึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดบอกการที่ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะได้อาหารแก่พวกข้าพระพุทธเจ้าด้วย สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าพวกท่านจะยังไม่ได้ ในการ ในเวลาที่เราทรงอยู่ แต่ภายหลังจากแห่งเรา เมื่อปฐพีสูงขึ้นอีกประมาณหนึ่งโยชน์ <coughs> พระพุทธเจ้าจะมีนามว่าโกนาคมนะ จะอุบัติขึ้น โกนาคมนะก็คือโกนาคมองค์ที่สอง จะทรงอุบัติขึ้นพวกเจ้าจงไปทูลถามพระพุทธเจ้าองค์นั้นเถิด นี่เห็นหรือยัง เป็นเปรตไม่ใช่ว่าจะเราจะช่วยกันได้ง่ายๆถ้าเป็นสัตว์นรกมันก็ร้ายกว่านี้ ดีนะไม่ไปด่าพระด่าเจ้าคนนั้นนะท่านด่าพระด่าเจ้าเขาก็ลงนรกเลย นี่กินของท่านแล้วแต่ว่าไม่ได้ด่าถ้ากินแล้วด่าด้วยลงอเวจีมหานรกจะร้ายยิ่งกว่านี้ นี่พวกเขาถึงแม้ว่าจะได้พบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงช่วยไม่ได้เพราะอำนาจกฎของกรรม บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยเวลาให้ล่วงมาแล้วประมาณสิ้น หนึ่ง พุทธันดร เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระนามโกนาคมและโกนาคมนะทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้ว จึงได้ทูลถามพระองค์พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงตรัสว่า พวกท่านจะยังไม่ได้ อาหารในเวลาที่เราทรงอยู่ แต่ภายหลังแห่งเราเมื่อเรานิพพานแล้ว แผ่นดินสูงขึ้นประมาณหนึ่งโยชน์ พระพุทธเจ้ามีนามว่าพระพุทธกัสสปจะทรงอุบัติขึ้น ขอพวกเจ้าจงไปถามพระพุทธเจ้าองค์นั้นเถิด นี่ความจริง พระปทุมุตตระท่านพยากรณ์มาแล้ว ว่าจากนี้ไปเก้าสิบสองกัปหรือเก้าสิบเอ็ดกัป เจ้าจะมีญาติเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารแต่ยังไม่ละเวลาที่จะถึง เขาเหล่านั้นก็ทุรนทุรายแต่มันต้องอดกันถึงเก้าสิบสองกัปก็ต้องนั่งคิด เนี่ยอาศัยกินข้าวก่อนพระหรืออาศัยเอาพระข้าวของพระเข้าบ้าน ไปให้ลูกให้หลานแล้วกินกันเอง นี่โทษนี่มากหนักมากน่ากลัวนะครับ อันนี้เรื่องกินของสงฆ์ใช้ของสงฆ์มันมีโทษอย่างนี้ถ้าตั้งใจขโมยของสงฆ์น่าก็จะไปหนักกว่านี้ บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นพระท่านบอกว่า ปล่อยเวลาให้ประมาณเท่านั้นคือหนึ่งพุทธันดรให้ล่วงไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรมีนพระนามว่าพระพุทธกัสสป ทรงอุบัติขึ้นแล้วจึงเข้าไปทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงตรัสว่า พวกเจ้าจะยังไม่ได้ในเวลาที่เราทรงอยู่ แต่ภายหลังจากเราเมื่อแผ่นดินหนาขึ้นสูงหนึ่งโยชน์จะมีพระนามว่าพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระโคดม จากทรงบัติขึ้นในโลกนั้นญาติของพวกเจ้าจะเป็นพระราชานามว่าพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนั้นถวายทานในองค์สมเด็จพระพิชิตมารพระองค์นั้น จากได้เจ้าทั้งหลายจะได้ส่วนของทานที่พระองค์ทรงอุทิศให้ พวกเจ้าจะได้อาหารในคราวนั้น หมายถึงว่าเวลาล่วงจากนี้ไปอีกหนึ่งพุทธันดร เมื่อเวลาการล่วงไปหนึ่งพุทธันดรปรากฏแก่เปรตทั้งหลายเหล่านั้นเหมือนกับวันรุ่งขึ้นเขาดีใจ หนึ่งพุทธันดรในแผ่นดินหนาขึ้นหนึ่งโยชน์ในช่วงว่างแห่งพระพุทธเจ้าจากองค์นี้ถึงองค์โน้น อย่างพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธ โคดมพระสมณโคดมพระองค์นี้ก็เหมือนกัน เมื่อพระองค์นี้ผ่านไปแล้วแผ่นดินหนาขึ้นหนึ่งโยชน์ก็จะมีพระศรีอาริยเมตไตรทรงตรัสขึ้นมา สบายไหม เป็นนั้นว่าบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อพระตถาคตขึ้นแล้ว เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานในวันต้น เปล่งเสียงอย่างน่าน่ากลัวแสดงตนแก่พระราชาในส่วนราตรีที่แล้วคือเวลากลางคืน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงบัติแล้วพระเจ้าพิมพิสารมีความเลื่อมใสถวายทานแด่พระองค์ และถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร บรรดาเปรตพวกนั้นมายืนนั่งคอยนอนคอยอยู่นานไม่มีโอกาสจะได้ส่วนกุศล จึงได้พากันส่งเสียงร้องก้องไปทั้งปราสาทยังพระราชาพระเจ้าพิมพิสารให้หวั่นหวาดในราตรีนั้น วันรุ่งขึ้นท้าวเธอจึงเสด็จมาสู่พระเวฬุวัน กราบทูลเรื่องนั้นให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบพิตร พระราชสมภารในที่สุดยังกล้าที่สองกลับนับตั้งแต่นี้ถอยหลังไป ในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธะ พวกเปรตนั่นเป็นพระญาติของพระองค์ กินอาหารที่เขาถวายภิกษุสงฆ์ เกิดเป็นเปรตในโลกแล้ว ท่องเที่ยวไปอยู่ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ที่เสด็จอุบัติขึ้น มีพระกุกุสันโธเป็นต้น อันพระพุทธเจ้าเหล่านั้นได้ทรงบอก ตามคำที่กล่าวมาแล้วหวังเฉพาะทานที่พระองค์ ทรงถวายตลอดกาลคือต้องการมานานแล้วรอว่าเมื่อไรหนอพระเจ้าพิมพิสารจะเกิด เมื่อไรหนอพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณะโคดมจะเกิด เมื่อเกิดแล้วทำบุญเราจะมีผลแห่งความสุข มีอาหารบริโภคคอยแล้วคอยเล่าเฝ้าแต่คอย เมื่อคอยเวลาที่พระเจ้าพิมพิสารถวายทานไม่อุทิศส่วนกุศลให้ก็เจ็บใจ เดือดร้อนคอยมานานนั่นนี่ก็เลยไปร้องให้ตกอกตกใจ องค์สมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเมื่อวานนี้เมื่อพระองค์ทรงถวายทานแล้ว ไม่ได้รับส่วนบุญที่เขาคอยอยู่จึงได้ทำอย่างนั้น พระราชาพระเจ้าพิมพิสารนี่กราบทูลถามว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ก็เมื่อหม่อมฉันถวายทาน แม้ในบัดนี้เปรตทั้งหลายเหล่านั้นจะได้รับไม่ได้รับหรือไม่ได้รับ นี่ท่านถามว่าเมื่อวานเนี่ยทานเมื่อวานถวายไปแล้วเขาไม่ได้รับ แต่ว่าถ้าจะถวายทานเดี๋ยวนี้ในวันนี้จะได้ไหม สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ถ้าพระองค์ถวายวันนี้อุทิศให้วันนี้เปรตทั้งหลายเหล่านั้นก็มีโอกาสจะได้ พระราชาจึงได้ทรงนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นประมุขพร้อมไปด้วยบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เข้าไปในพระราชนิเวศถวายทานในวันรุ่งขึ้นแล้ว พระราชาได้พระราชทานส่วนบุญว่าอิทังโนยาตินังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความจำภาษาไทยดีกว่านะครับ อย่าไปจำอะไรภาษาบาลีเนี่ยยุ่งเปล่าๆไม่ต้องไปว่าอวดชาวบ้านเขาว่าภาษาไทยไม่รู้เรื่องดีเขาว่าอย่างนี้เขาแปลว่าอย่างนี้ ได้ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์จงสำเร็จแก่บรรดาพวกเปรตทั้งหลายเหล่านั้น แต่เพราะอาศัยมหาทานนี้ ฟังให้ดีนะ ว่าท่านอุทิศส่วนกุศลอย่างนี้ท่านบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์ จงสำเร็จแก่พวกเปรตเหล่านั้น น้ำตั้งแต่เพราะอาศัยการถวายทานในคราวนี้ เป็นอันว่าข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์ก็ได้ปรากฏมีแก่บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเช่นเดียวกัน รุ่งขึ้นบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้เปลือยกายแสดงตนตนแก่พระราชา ตอนนี้เป็นอันว่าบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นรูปร่างหน้าตาสวยอ้วนพี ได้แสดงตนกับพระราชาแต่แก้ผ้าไม่มีเสื้อมาหมด สงสัยที่ตอนนี้ สงสัยว่าเวลาเปรตแกมาแสดงตนให้พระราชาเห็นแกเดินหันหน้าเข้ามาและหันหลังเข้ามาเพราะแกแก้ผ้า บาลีไม่ได้บอก เป็นอันว่าเป็นเปรตเปลือยก็แล้วกัน พระเจ้าพิมพิสารเห็นก็แปลกใจตอนเช้าจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าวันนี้พวกเปรตเปลือยกายแสดงตน แก่ข้าพระพุทธเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าพระมหาวพิธพระองค์ได้ไม่ได้ถวายผ้านี่ ก็ถวายข้าวเปรตมีข้าวกินร่างกายก็สมบูรณ์ร่างกายเป็นทิพย์ แต่ไม่ได้ถวายผ้าเขาจะมีผ้านุ่งเขาได้ยังไงเพราะเขาไม่เคยทำบุญผ้านุ่งผ้าห่มมันจะทำบุญอะไรกับมัน นอกจากมันจะขโมยข้าวพระกินก่อนที่พระจะฉัน แล้วพระฉันแล้วก็ขนเข้าบ้านกันหมด ดีไม่ดีพระไม่ทันจะฉันก็ขนเข้าบ้านกันไปเสียแล้วนั่นอย่างบาลีที่ตอนต้น เป็นนั้นว่ากินก่อนพระให้ลูกกินให้หลานกินตัวอยากกินอะไรมันดีก็กินเสียก่อน เวลาพระฉันแล้วก็ขนเข้าบ้านอีกนั้นมันยังเป็นของสงฆ์อยู่พระยังไม่อนุญาต ว่าแกตั้งหน้าตั้งตาขโมยแบบนั้นเนี่ยก็จะถวายผ้าผ่อนทศบายได้ยังไง เป็นอันว่าวันรุ่งขึ้นพระราชาจะถวายผ้าไตรจีวรกับบรรดาบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และทรงให้อุทิศส่วนกุศลว่าขอผ้าอันเป็นทิพย์ทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จแก่บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น อาศัยการให้ถวายตาจีวรทานในคราวนี้ เอาง่ายๆว่าขอผ้าเป็นทิพย์จงสำเร็จแก่บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเพราะที่เราถวายผ้านี้เอางี้ก็แล้วกันนะ ในขณะนั้นเองบรรดาผ้าทิพย์ก็เกิดกับบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นละอัตภาพของเปรตดำรงอยู่ในอัตภาพความเป็นเทวดาคือเป็นทิพย์ แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงทำอนุโมทนา ได้ทรงอนุโมทนาด้วยตีโรกุตสูตรว่า ตีโลกุนเดสุ ติทันติเป็นต้น ในที่สุดแห่งอนุโมทนาพระธรรมาภิสมัยก็ได้แก่บรรดาสัตว์ แปดหมื่นสี่พัน แล้ว คำว่าธรรมาภิสมัยนี้ก็หมายความว่าว่าคนที่ฟังเทศเวลานั้นได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าถึง แปดหมื่นสี่พัน คน แล้วสมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงตรัสเรื่องชฎิลทั้งสาม ชฎิลทั้งสามพี่น้องแล้วจึงได้ทรง จึงได้นำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วด้วยประการดังนี้ นี่เป็นอันว่าเป็นบุพกรรมของท่านชฎิลทั้งสามพี่น้อง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบรรดาชฎิลของสามพี่น้องนั้นไม่ได้ปรารถนาจะเป็นอัครสาวก แต่ถาคตจึงไม่ได้แต่งตั้ง ก็เขาเมื่อเขาไม่ปรารถนาไปตั้งยังไงเขาต้องการเป็นอรหันต์ก็ได้เป็นแล้วนี่ ฟังกันให้ดีนะ ตอนนี้ก็มาต่อสักนิดเวลามันเหลือสามถึงสี่นาที ต่อไปหน่อยว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามว่า ก็พระอัครสาวกทั้งสองได้ทำกรรมอะไรไว้บ้างพระเจ้าค่ะที่จึงได้เป็นอัครสาวก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัครสาวกทั้งสองทำความปรารถนาเพื่อเป็นอัครสาวก ท่านกล่าวว่าจริงอยู่ในที่สุดอสงไขยยิ่งได้แสนกัปแต่นี้ไปคือถอยหลังไป สองเอ่อหนึ่งอสงไขยกับแสนกัป นับถอยหลังขึ้นไป พระสารีบุตรเกิดในตระกูลของพระมหาศาล มีนามว่าสรทะ สรทะมานพ พระโมคคัลลานะเกิดในตระกูลคหบดีมหาศาลคหบดีคนรวยเนี่ย พระมหาศาลเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีความรู้มากคหบดีมหาศาลรวยใหญ่ สำหรับพระโมคคัลลานะเวลานั้นมีนามว่าสิริวัฒนะสิริวัฒ กุมพีมานพ สำหรับมานพทั้งสองนั้นได้เป็นสหายเล่นฝุ่นร่วมกันเป็นเด็กๆนะเล่นกันไปเล่นกันมา สรทมานพ เวลาล่วงเลยไปแห่งบิดา ได้ครองทรัพย์สินเป็นมาก อันเป็นมรดกของสกุลในวันหนึ่งท่านกล่าวว่า อยู่ในที่ลับตาคิดว่า เยาเราย่อมรู้อัตภาพในโลกนี้เท่านั้น หารู้จักอัตภาพในโลกหน้าใหม่ อันธรรมดาความตายของสัตว์เกิดแล้ว ทำไมงั้นเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง เวลาที่ชีวิตมันมีขึ้นมาแล้วไม่เที่ยงมันจะต้องตายควรที่เราจะบวชเป็นบรรพชิตเป็นบรรพชิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อทำกิจเพื่อแสวงหาโมกขธรรมต่อไป ว่าอย่างไงแปลว่าท่านทั้งหลายมองดูเวลามันก็หมดเสียแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอเริ่มเรื่องไว้นิดแต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดแล้วพอดี ในที่สุดแห่งการฟังธรรมนี้ของบรรดาท่านทั้งหลายเขาได้โปรดจดจำไว้ ว่ากรรมใดที่เป็นส่วนดีหรือส่วนชั่วเรื่องนี้เทียบเปรียบเทียบไว้ดีๆ ขอท่านทั้งหลายจงเลือกปฏิบัติแต่ความดีละเว้นความชั่ว ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นขอทุกท่านที่สดับจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล พึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ